ความพิเศษของปลาดุกลั้ลร้าของพี่นะตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงเลยขัดปลาต้องเลือกพันธุ์ปลาก็คือบิ๊กอุยถ้ารัสเซียหัวโมงตัวเลี้ยวทำออกมาไม่สวยน้ำก็ต้องคือน้ำที่มีการถ่ายเทหรือว่าเป็นแหล่งน้ำกว้างๆถ้าเป็นเขบๆแล้วมีเลี้ยงซ้ำไปซ้ำมาเป็นไข่มิ้นซาบเนื้อปลาก็ไม่โรยเทคนิคต่อไปนะเวลาทำนะการทำคือเราต้องได้ขนาดปลาใหญ่เกินไปก็ไม่ดีเล็กเกินไปก็ไม่โอต้องประมาณ5ตัวกิโลหรือว่า4ตัวกิโลเสร็จแล้ววิธีการก็คือใช้น้ำตาลทรายกับเกลือแค่นั้นเองสารปรุงรสผงชูรสอะไรแบบนี้ไม่เลยกลุ่มพี่จะโยแบบอินทรีย์กันเลยนะก็ไม่ถึงการอินทรีย์แต่ของที่ว่าแปลกปลอมพี่ก็ไม่ใช่ เกลือกับน้ำตาลสามารถทำให้ปลาเราโรยมากเป็นปลาดุกลั้ลร้า ก็คือที่มาของปลาดุกลั้ลร้านี่นะครั้งแรกเลยคือทางกลุ่มอะค่ะเราจะเลี้ยงปลาดุกกัน กลุ่มก็มีอยู่ตอนนั้น23คนพอเลี้ยงปลาดุกถึงเวลาจับขาย ปลาดุกมันราคาถูกอะค่ะ ไม่คุ้มกับอาหารที่เราเลี้ยงอะคือว่าขาดทุนนะพอขาดทุนกับพี่ว่าทำปลือที่จะเราจะแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้โดยที่เราจะได้ไม่ต้องขาดทุนในการเลี้ยงปลาแต่ละรอบ จากปลาสด10กิโลเราขายโล50บาทตอนนั้นพี่ขายแค่300ก็ได้10กิโลเราก็ได้เป็นปลาดุกแห้งเหลวนะคะได้3กิโล3กิโลก็900บาทเราเพิ่มมาประมาณ500พอตอนหลังพอแปรรูปมัน สมาชิกในกลุ่มมันก็ทนกลิ่นไม่ไหวกันมั่งคือข้าวบางคนเขาไม่กินปลาดุกราถึงกับพอทำมันต้องล้างเลือดล้างเมือกล้างสะอาดใช่ไหมคนที่ทนกลิ่นไม่ได้เขาก็ถอยไปถอยไปถึงอีกอย่างออเดอร์เราก็ไม่ได้เยอะก็เลยทำกันอยู่แค่ 2-3 คนถ้ามีออเดอร์เยอะๆพี่ก็สามารถให้กลุ่มรับมาทำได้ดาวคนนั้นพ่อถ้าว่ามีออเดอร์มาทำได้อยู่แล้วถึงสมาชิกก็ เราต้องดึงมาทำไม่ได้เพื่อจะมีรายได้ไง ทนเอาสักนิดเราต้องแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ปัญหาที่มันมิ้นมันข้าวแต่ปลาดุกราคำว่าปลาดุกรามันต้องมีกลิ่นเนาะมันปลือกับมันมีกลิ่น เราใช้ใบตองร่อง แล้วก็ถอดในกระเหมือนลักษณะเหมือนทางใต้เขาเรียกกีนะร้อยว่าถอดนะแถมได้สุขภาพด้วยคือเราจะปลอดน้ำมันใช่ไหมล่ะไขมันบางคนเป็นไขมันอุดตันไขมันในเส้นเลือดอะไรแบบนี้ สูตรนะกว่าจะได้สูตรมานะ ทำตาม YouTube ที่เขาบอกนะ ออกมาเข้มเอาพี่ก็ปรับไหมออกมาหวานเขาว่าปลาหวานมัง รอบนี้เข้มมังหวานมังกับพ่อเลี้ยงก็เปิดว่าอย่าไปฟังเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วเอาสูตรแต่ว่าร้อยที่สุดแต่ว่าเคยขายดีที่สุดแล้วก็เอาสูตรนั้นไม่ได้จำทำผือดี ก็ทำอยู่นั่นก็นงให้คิด5 ปีพี่ก็ลองผิดลองถูกนะ คราวนี้ก็มาพบโดยบังเอิญพบสูตรตัวเองโดยบังเอิญก็เลยทำตลอดมาจนว่าทุกวันนี้ค่ะ การตลาดของพี่อะนะแต่ก่อนนั้น ปากต่อปากเลยก็ว่าลองเล่ลองชิมเล่ปลาดุกร้าย่องทำกินร้อยราคาก็ไม่แพง แต่พี่เขาเรียกขายออนไลน์พี่ยังทำไม่เป็นไงเขาเรียกขายออนไลน์ไหมแบบนี้ในเฟซ พอทำพี่ก็บอกในเฟซเลยว่า รอบนี้มีปลาดุกร้าจำหน่ายอะไรแบบนี้ค่ะคุณก็จะสั่งมาเพื่อนในเฟซก็วงน้อยๆพอเพื่อนมีแค่300-400คนเองอยากจะขายรับออเดอร์เป็นเหมือนเขาเรียก pre-order ใช่ไหมอยากรับออเดอร์มาก่อนแล้วเราก็ลงมือทำเลยอะไรแบบนี้ค่ะอยากได้ตรงนี้ถึงอีกอย่างพี่อยากให้ชาวบ้านในชุมชนเลี้ยงปลาต่อไปนะทุกคนมาเลี้ยงปลาไปขายพี่ย่องเลี้ยงปลาไปขายย่องอะไรแบบนี้นะคือกระจายรายได้ในชุมชนนะคะให้คนเลี้ยงปลาพี่ก็รับปลาเข้ามาในนามกลุ่มกลุ่มก็ช่วยกันทำกระจายรายได้ให้คนในกลุ่มได้มีรายได้เสริม พี่อยากให้คนในชุมชนมีรายได้เสริมมากเลยเพราะยางก็ราคาไม่ดีใช่ไหมตอนนี้พอกรีดยางได้ ได้กินไปวันๆถ้ามีตัวนี้ขึ้นมาให้คนมีอาชีพเสริมนะชาวบ้านก็จะได้อยู่แบบไม่เดือดร้อนกันเองนะ